พี่อัยไปเจอสัญญาณเทรด แปด เอ็กซ์ Trade มาครับ เป็นสัญญาณเทรด หนึ่ง นาที และเขาบอกว่าสัญญาณตัวนี้มีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเราเทรด สิบ ครั้ง มีโอกาสชนะถึง เก้า ครั้ง พี่อัยเลยเอาสัญญาณนี้มาลองเทรดดูภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ว่าจะทำกำไรได้ไหม สัญญาณเทรดนี้ชื่อเต็มว่า แปด เอ็กซ์ Trade Predator ให้สัญญาณค่อนข้างถี่ครับ ชั่วโมงหนึ่งมีโอกาสเข้าออเดอร์ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ พี่อัยจะเทรด หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเรามาดูผลกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดการใช้งานกันก่อน เราจะใช้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ในการกรองสัญญาณอีกชั้นหนึ่ง ถ้ากราฟวิ่งเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เราจะโฟกัสที่ Order Buy ถ้ามีสัญญาณมาใน Order Buy เราจะกดเข้า Order Buy ถ้ากราฟวิ่งอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เราจะโฟกัสที่ Order Sell ถ้าสัญญาณมาใน Order Sell เราก็จะกดใน Order Sell วิธีการมีง่ายๆแบบนี้เลยครับ แปด เอ็กซ์ Trade Predator ให้สัญญาณที่ สี่ คู่เงินครับ เราอาจจะโฟกัสที่คู่ใดคู่หนึ่ง หรือ จะโฟกัสทั้ง สี่ คู่เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แล้วแต่ความถนัดของน้องๆแต่ละคน แต่ของพี่อัยถ้าเกิดว่าคู่ไหนมาก่อน แล้วเข้าเงื่อนไข พี่อัยจะกดในออเดอร์นั้น พอร์ตนี้จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เราจะเทรดกันที่ หนึ่ง ชั่วโมง หรือ ถ้าเทรดถึง สิบ ออเดอร์ก่อน เราก็จะหยุด มาดูผลไปพร้อมๆกันเลยครับน้องครับ ออเดอร์แรกนะครับ สัญญาณ sell มา กราฟปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า กดเข้าออเดอร์ sell ตามสัญญาณ แปด เอ็กซ์ Trade Predator ครับ สัญญาณจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator นะครับ ออเดอร์แรกครับน้องครับ มาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ น่าจะชนะขาดนะครับ ออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์แรกนะครับ ประเดิมไปก่อนสวยๆนะครับน้องครับ เรียบร้อยครับ ชนะสวยงามครับ ออเดอร์ที่สองครับ พี่อัยเพิ่มขนาดไม้เป็น ยี่สิบ เหรียญครับ ค่อนข้างมั่นใจในแรงเทขายแท่งก่อนหน้านะครับ ที่เป็นแท่งแรงขายปิดลงมาใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า กดเข้าออเดอร์ไปนะครับ ในออเดอร์ sell สัญญาณจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator นะครับ เป็นลูกศรสีแดงชี้ลง ในแท่งก่อนหน้า กดเข้าออเดอร์ไปครับ สัญญาณจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator ใช้งานง่ายครับน้องๆ ถ้ามีลูกศรชี้ขึ้นในแท่งก่อนหน้า เราก็กดเข้าออเดอร์ Buy ถ้ามีลูกศรชี้ลงในแท่งก่อนหน้า เราก็กดเข้าออเดอร์ Sell ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย ออเดอร์นี้ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็น่าจะ win ไปอีกนะครับ ออเดอร์ที่สองครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ เดินทางมาถึงออเดอร์ที่สามครับ ชนะไปสองไม้แล้วนะครับ ค่อนข้างมั่นใจในแรงซื้อนะครับ ที่แข็งแรงกดเข้าออเดอร์ buy ตามสัญญาณเทรดจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator ครับ ออเดอร์สาม แรงซื้อแข็งแรงนะครับ ปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า และที่สำคัญมีสัญญาณจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator ก็กดเข้าออเดอร์ไปครับ น่าจะ win ไปอีกสวยๆครับ ออเดอร์นี้ครับ ชนะขาดเลยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตอนนี้ทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบ กว่าเหรียญ ออเดอร์นี้ค่อนข้างห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า พี่อัยลดขนาดไม้ลงมาเหลือ สิบ เหรียญนะครับ มีสัญญาณจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator ใน ออเดอร์ sell พี่อัยกดเข้า ออเดอร์ sell ไป ตอนนี้เป็นแท่งแรงซื้อสวนขึ้นไปเต็มแท่งเลยนะครับ มีโอกาสโดนสูง ไม่น่ารอดครับ ออเดอร์นี้ ก็ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติของการเทรดนะครับ มีแพ้มีชนะ ที่สำคัญเราต้องตั้ง Take Profit ตั้ง Stop Loss ที่ชัดเจน ออเดอร์นี้แพ้ก็เดี๋ยวออเดอร์หน้าเราก็มาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ครับ ออเดอร์ที่ห้า กดเข้าออเดอร์ buy ตามสัญญาณของ แปด เอ็กซ์ Trade Predator ครับ แรงซื้อแข็งแรงปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า มีโอกาสชนะสูงครับออเดอร์นี้ แล้วก็ชนะตามคาดครับออเดอร์ที่ห้าครับ เดินทางมาถึงออเดอร์ที่หกครับ ทำกำไรไปแล้ว สี่สิบเจ็ด เหรียญจากต้นทุน หนึ่งร้อย เหรียญครับ ออเดอร์นี้เข้าออเดอร์ sell นะครับ ตามแรงขายแข็งแรง สัญญาณ แปด เอ็กซ์ Trade Predator บอกให้กดเข้าออเดอร์ sell กราฟเป็นแท่งแรงขายแข็งแรงปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า กดเข้าออเดอร์ไป ออเดอร์นี้ก็ win ไปสวยๆครับ ไม่มีปัญหาครับ แปด เอ็กซ์ Trade Predator ออเดอร์ที่เจ็ดนะครับ กดเข้าออเดอร์ buy ตามสัญญาณของ แปด เอ็กซ์ Trade Predator ครับ นี่นะครับ มีสัญญาณลูกศรสีเขียวชี้นะครับ กราฟปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ออเดอร์นี้ก็ชนะไปครับน้องครับ ออเดอร์ที่แปดครับ สัญญาณจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator บอกให้กดเข้าออเดอร์ sell กราฟปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า กดเข้าออเดอร์ sell ไป ออเดอร์นี้ก็ชนะไปอีกครับ สวยๆครับ ออเดอร์ที่แปดแล้วนะครับ แปด เอ็กซ์ Trade Predator มีห้องที่เราสามารถเข้าไปเช็คผลย้อนหลัง เราสามารถที่จะไป backtest นะครับ ไปดูผลย้อนหลังได้ แล้วก็มีห้องสำหรับสอนใช้สัญญาณโดยโค้ชมืออาชีพครับ น้องๆที่สนใจต้องการที่จะเข้ามาร่วมนะครับ ใช้สัญญาณ ต้องการที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ ก็สามารถกดตามลิงก์ที่พี่อัยวางไว้ที่ต้นโพสต์ได้เลย ออเดอร์ที่เก้านะครับ เราก็ชนะไปอีกครับ ออเดอร์นี้ ใช้เวลาไปประมาณ ห้าสิบ กว่านาที ให้สัญญาณเยอะมากนะครับ ถือว่าให้สัญญาณได้ค่อนข้างถี่ บางออเดอร์นะครับ พี่อัยก็ไม่ได้กดเพราะว่ามัน เรามีเงื่อนไขของการใช้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เข้ามากรอง ถ้าออเดอร์นี้ชนะนะครับน้องๆ เราจะชนะที่ เก้า ไม้ครับ แพ้ หนึ่ง ไม้นะครับ จริงๆสัญญาณให้มาเยอะนะฮะ แต่ว่าบางทีมันไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ กับการใช้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ ในการกรองออเดอร์ พี่อัยก็ไม่ได้กดในออเดอร์นั้นนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำสูงนะครับ หนึ่งชั่วโมงเข้าได้ สิบ ออเดอร์นี่ถือว่าเข้าได้บ่อย เข้าได้ถี่ แล้วก็มีความแม่นยำสูงนะครับ สรุปจาก challenge นี้ พี่อัยใช้เวลาไปทั้งสิ้น ห้าสิบ กว่านาที เทรดไป สิบ ไม้ ชนะ เก้า แพ้ หนึ่ง เทรดด้วยสัญญาณจาก แปด เอ็กซ์ Trade Predator ทำกำไรไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็แม่นยำสมคำล่ำลือครับ แปด เอ็กซ์ Trade Predator พี่อัยลงลิงก์นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเข้าไปเรียนรู้ หรือคนที่ต้องการจะเข้าไปใช้สัญญาณมีห้องสำหรับสอนใช้สัญญาณโดยโค้ชมืออาชีพพี่อัยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม